สวัสดีค่ะ เรามาพบกันนะคะในเรื่องของการแตกแรงนะอ่ะหนูมาดูข้อสอบข้อที่หนึ่งนะ ครูให้หนูแตกแรงนะ มี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม ซึ่งถ้าหนูสังเกตมันจะมี เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง นะ ซึ่งทำมุมอยู่ เราจะแตกแรงเฉพาะแรงที่ไม่ได้อยู่ตามแนวแกน x แกน y นะ ตัวแรกเราก็จะขอแตกแรง เอฟ หนึ่ง ก่อนนะ แกน x ใกล้มุมนะ เพราะฉะนั้นดู สามสิบเจ็ด อยู่ติดกับแกน y นะ ใกล้มุมเป็น cos ไกลมุมเป็น sin เพราะฉะนั้นแกน x อยู่ไกลมุมก็จะได้ว่า เอฟ หนึ่ง sin สามสิบเจ็ด นะคะ แตกแกน y ค่ะ เอฟ หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด นะ ซึ่งถ้าสังเกตแตกแล้วจะเป็นมุมฉาก ต่อมาแตก เอฟ สอง ค่ะ เอฟ สอง นะ มุม ห้าสิบสาม อยู่ไกลมุมค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ เอฟ สอง sin ห้าสิบสาม อ่า แตก เอฟ สอง แกน y ก็จะได้ เอฟ สอง cos ห้าสิบสาม นะ พอแตกแรงเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาหาแรงองค์ประกอบนะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ อ่ะ สังเกตแกน x ค่ะ แกน x ด้านขวามือนะ ให้ด้านขวาเป็นบวกตามหลักเกณฑ์คณิตศาสตร์ เอฟ สอง sin ห้าสิบสาม ลบกับแกน x ฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นลบก็จะได้ว่า เอฟ หนึ่ง sin สามสิบเจ็ด แทนค่า เอฟ สอง ที่เรากำหนดไว้คือ ยี่สิบ sin ห้าสิบสาม คือ สี่ส่วนห้า ลบ เอฟ หนึ่ง คือ สิบห้า sin สามสิบเจ็ด คือ สามส่วนห้า นะ ห้า ไปตัดกับ ยี่สิบ ได้ สี่ สี่ ไปเจอ สี่ ได้ <coughs> สิบหก ลบ ห้า ไปตัดกับ สิบห้า ได้ สาม สาม คูณกับ สาม ได้ เก้า เพราะฉะนั้น สิบหก ลบ เก้า เหลือ เจ็ด นิวตัน นั่นคือแรงองค์ประกอบแกน x นะคะ อ่ะ ต่อมาหาแรงองค์ประกอบแกน y นะ แกน y ฝั่งขึ้นคือบวก ก็จะมีแรงอยู่สองตัวที่ขึ้นก็คือ เอฟ หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด บวกกับ เอฟ สอง cos ห้าสิบสาม ลบกับ เอฟ สาม นะคะ อ่ะ เราจะแทนค่า เอฟ หนึ่ง ที่เราสมมุติเอาไว้คือ สิบห้า cos สามสิบเจ็ด คือ สี่ส่วนห้า บวก เอฟ สอง คือ ยี่สิบ cos ห้าสิบสาม คือ สามส่วนห้า เอฟ สาม เราไม่ต้องแตก เพราะ เอฟ สาม อยู่ในแนวแกน y อยู่แล้ว ซึ่ง เอฟ สาม อยู่แกน y ฝั่งลบก็คือ ลบสิบ นะ อ่ะ แทนค่าค่ะ ห้า ไปตัดกับ สิบห้า ได้ สาม สาม ไปเจอกับ สี่ ได้ สิบสอง บวกกับ ห้า ไปตัดกับ ยี่สิบ ได้ สี่ สี่ ไปเจอ สาม สิบสอง แล้วก็ลบสิบ สิบสอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบสิบ เหลือ สิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นพอเราได้แรงองค์ประกอบแกน x แกน y แล้ว ทีนี้เราก็จะหาแรงลัพธ์นะ จากสูตร ซิกมา f กำลังสอง เท่ากับ ซิกมา fx กำลังสอง บวก ซิกมา fy กำลังสอง หาซิกมาเดียวจับเขาใส่ square root ซิกมา fx เราได้มา เจ็ด ยกกำลังสองนะคะ ซิกมา fy เราได้มา สิบสี่ ยกกำลังสองนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะ สิบสี่ คูณกับ สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไปบวกกับ สี่สิบเก้า ได้ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งถ้าเราไปกด square root มันจะได้คำตอบมาคือ สิบห้าจุดหกห้า นิวตัน นะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งอ่ะ ต่อมาเรามาแตกแรงข้อที่สองนะ ครูสมมุติมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม นะ ซึ่งทำมุม ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด นะ ซึ่งแรงที่หนูจะต้องแตกมีอยู่สองแรงก็คือแรง เอฟ หนึ่ง กับแรง เอฟ สอง ซึ่ง เอฟ สาม เนี่ยสังเกตไม่มีมุมค่ะนะ แล้วก็อยู่ในแนวแกน y อยู่แล้ว เราไม่ต้องแตกนะ อ่ะ แตก เอฟ หนึ่ง ก่อนค่ะ เอฟ หนึ่ง cos ห้าสิบสาม นะ เพราะ ห้าสิบสาม อยู่ติดกับแกน x แกน x ก็เลยกลายเป็น cos ใกล้มุมเป็น cos ไกลมุมเป็น sin แกน y ได้ เอฟ หนึ่ง sin ห้าสิบสาม นะคะ ต่อมา เอฟ สอง แกน x ค่ะ มุม สามสิบเจ็ด อยู่ติดกับแกน x ก็จะได้ เอฟ สอง cos สามสิบเจ็ด แตกแกน y ค่ะ เอฟ สอง นะ สามสิบเจ็ด อยู่ติดกับแกน x ไม่ได้อยู่ติดกับแกน y แกน y ก็เลยเป็น sin สามสิบเจ็ด นะ ใกล้มุมเป็น cos ไกลมุมเป็น sin อ่ะ ตัวแรกเรามาหาแรงองค์ประกอบแกน x ค่ะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะ ดูแกน x ฝั่งขวาที่เป็นบวกก่อน เราก็จะได้ เอฟ สอง cos สามสิบเจ็ด ลบกับแกน x ฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นลบก็คือ เอฟ หนึ่ง cos ห้าสิบสาม แทนค่าค่ะ เอฟ สอง สิบ cos สามสิบเจ็ด คือ สี่ส่วนห้า ลบ เอฟ หนึ่ง ที่เราสมมุติเอาไว้คือ ยี่สิบ cos ห้าสิบสาม คือ สามส่วนห้า แทนค่า ห้า ไปตัดกับ สิบ ได้ สอง สอง ไปเจอ สี่ ได้ แปด ลบกับ ห้า ไปตัดกับ ยี่สิบ ได้ สี่ สี่ ไปคูณกับ สาม ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้น แปด ไปเจอกับลบสิบสอง กลายเป็นลบสี่ นิวตัน ต่อมาแรงองค์ประกอบแกน y นะ แกน y มีขึ้นนะ ซึ่งเป็นบวกอยู่สองแรงก็คือ เอฟ หนึ่ง ไซน์ ห้าสิบสาม ไปบวกกับ เอฟ สอง ไซน์ สามสิบเจ็ด และลบ เอฟ สาม แกน y ฝั่งลบนะ แทนค่า เอฟ หนึ่ง ยี่สิบ ไซน์ ห้าสิบสาม คือ สี่ส่วนห้า ลบ เอฟ สอง คือ สิบ ไซน์ สามสิบเจ็ด คือ สามส่วนห้า ลบ เอฟ สาม คือ ห้า ห้า ไปตัดกับ ยี่สิบ ได้ สี่ สี่ ไปเจอกับ สี่ ได้ สิบหก ห้า ไปตัดกับ สิบ ได้ สอง สอง ไปคูณกับ สาม ได้ หก แล้วก็ลบ ห้า นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปเอา สิบหก บวก หก ลบ ห้า ซึ่งจะได้คำตอบออกมาคือ สิบเจ็ด นะ อ่ะ พอได้แรงองค์ประกอบแกน x แกน y แล้วทำยังไงต่อนะคะ อ่ะ เราก็มาเข้า ซิกมา f กำลังสองเท่ากับ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ซิกมา fy กำลังสองนะ หา ซิกมา f เดียวจับใส่ square root แกน x ก็คือลบสี่ยกกำลังสองบวกกับแกน y คือ สิบเจ็ด ยกกำลังสองนะ สี่ ยกกำลังสองคือ สิบหก นะ สิบเจ็ด คูณกับ สิบเจ็ด ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ไปบวกกับ สิบหก ได้ สามร้อยห้า ไปถอด square root ก็จะได้คำตอบประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่หก นิวตันนะคะ นี่คือข้อที่สองนะคะ แสดงวิธีคิดแบบนี้เลยนะคะ แตกแรง แล้วก็เขียนแรงองค์ประกอบแกน x แกน y แสดงวิธีทำอย่างละเอียด แล้วก็หาแรงลัพธ์ให้ครูเลยนะคะ นี่คือข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สามค่ะ มี เอฟ หนึ่ง ทำมุม สามสิบเจ็ด เอฟ สอง ทำมุม สี่สิบห้า แล้วก็ เอฟ สาม ไม่ต้องแตก เพราะอยู่แกน x อยู่แล้วนะคะ เอฟ สี่ แรง ยี่สิบ นิวตันทำมุม หกสิบ องศากับแกน x อ่ะ มาแตกทีละแรง ขอ เอฟ หนึ่ง ก่อน แกน x ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง อ่ะ สามสิบเจ็ด อยู่ติดกับแกน y ไม่ได้อยู่ติดกับแกน x ก็เลยกลายเป็น เอฟ หนึ่ง ไซน์ สามสิบเจ็ด แตกแกน y ค่ะ เอฟ หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด เพราะ สามสิบเจ็ด อยู่ติดกับแกน y ใกล้มุมเป็น cos ต่อมาค่ะ แตก เอฟ สอง ค่ะ แกน x ได้ เอฟ สอง cos สี่สิบห้า เพราะ สี่สิบห้า อยู่ติดกับแกน x ต่อมาแตกแกน y ค่ะ เอฟ สอง ไซน์ สี่สิบห้า นะ เอฟ สาม เราไม่ต้องแตกนะ แต่ เอฟ สาม ยังมีอยู่นะคะ เอฟ สาม ยังมีอยู่นะ ต่อมา แตก เอฟ สี่ ค่ะ แกน y ได้ เอฟ สี่ ไซน์ หกสิบ แตกแกน x ค่ะ เอฟ สี่ cos หกสิบ นะ เพราะฉะนั้นเราจะแตก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สี่ นะ เอฟ สาม อยู่แกน x อยู่แล้วไม่ต้องแตกนะคะ ทีนี้เรามาหาแรงองค์ประกอบค่ะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ดูแกน x ค่ะ แกน x ฝั่งบวกมีใครมั่ง หนึ่ง มี เอฟ สอง cos สี่สิบห้า แล้วก็มี เอฟ สาม ต่อมาไปแกน x ฝั่งลบฝั่งซ้ายมือก็คือมี เอฟ หนึ่ง ไซน์ สามสิบเจ็ด ลบ เอ่อ เอฟ สี่ cos หกสิบ นะ เอฟ สอง คือ สิบ รูทสอง cos สี่สิบห้า คือ รูทสองส่วนสอง เอฟ สาม คือ สิบห้า ลบ เอฟ หนึ่ง คือ สิบ ไซน์ สามสิบเจ็ด คือ สามส่วนห้า ลบ เอฟ สี่ คือ ยี่สิบ cos หกสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง นะ ที่เหลือก็คณิต รูทสองเจอรูทสองได้สอง สองมาตัดกับสอง เหลือหนึ่ง หนึ่งไปเจอสิบ คือ สิบ บวก สิบห้า ห้าไปตัดสิบได้สอง สองไปคูณสามได้ลบหก สองไปตัดกับยี่สิบเหลือลบสิบ เพราะฉะนั้น สิบ บวกกับ สิบห้า ลบกับ สิบหก ก็จะได้คำตอบคือ เก้า นะคะ นี่คือแรงองค์ประกอบแกน x ต่อมาหาแรงองค์ประกอบแกน y ค่ะ แกน y ฝั่งขึ้นมี เอฟ หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด บวกกับ เอฟ สอง ไซน์ สี่สิบห้า ลบกับ เอฟ สี่ ไซน์ หกสิบ นะ ดูตามที่เราแตกแรง หลังจากนั้นแทนค่าค่ะ F หนึ่ง สิบ cos สามสิบเจ็ด คือ สี่ส่วนห้า บวกกับ F สอง คือ สิบ รูทสอง ไซน์สี่ห้า รูทสองส่วนสอง F สี่ ยี่สิบ ไซน์หกสิบ คือ รูทสามส่วนสอง ห้าไปตัดกับสิบได้สอง สองไปเจอสี่ได้แปด รูทสองเจอรูทสองคือสอง สองไปตัดสองคือหนึ่ง หนึ่งไปเจอสิบคือสิบ สองไปตัดยี่สิบได้สิบ เป็นสิบรูทสาม ก็จะกลายเป็นแปดเจอสิบคือสิบแปด รูทสามไปคูณกับสิบ ก็จะได้ สิบเจ็ดจุดสามสอง นะ สิบแปดไปลบกับ สิบเจ็ดจุดสามสอง สิบแปดไปลบกับ สิบเจ็ดจุดสามสอง จะได้ออกมาคือ ศูนย์จุดหกแปด นิวตันนะ พอได้แรงองค์ประกอบแกน x แกน y แล้วทำยังไงต่อคะ เราจะไปหาแรงลัพธ์นะ เราจะไปหาแรงลัพธ์จากซิกมา f กำลังสองเท่ากับซิกมา fx กำลังสองบวกซิกมา fy กำลังสอง หาซิกมาเดียวจับเขาใส่ square root ซิกมา fx เมื่อกี้ด้านบนเราได้เก้า ซิกมา fy เราได้ ศูนย์จุดหกแปด ยกกำลังสองนะ เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด นะ ศูนย์จุดหกแปด คูณ ศูนย์จุดหกแปด ได้ ศูนย์จุดสี่หกสองสี่ นะ เอาไปบวกกับ แปดสิบเอ็ด ก็จะได้ แปดสิบเอ็ดจุดสี่หกสองสี่ จับถอด square root ค่ะ จะได้คำตอบมาประมาณ เก้าจุดศูนย์สาม นะ ซึ่งตรงนี้ครูปัดมานะคะ นี่ก็เป็นการแสดงวิธีคิดนะคะ ที่นักเรียนได้สอบไปนะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนแสดงวิธีคิดอย่างละเอียดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ